ทุกข์เพราะอดีตแก้แบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะมีอดีตที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เอามาเป็นทุกข์ในตอนนี้ในปัจจุบันของเรานะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่มีคนเคยไม่ทำไม่ดีกับเรานะคะ หรือว่าเราเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ดี หรือว่าเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันต้องทำยังไง มันต้องแก้ปม มันต้องกลับไปแก้อดีตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อับราฮัมฮิกนะคะ ผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ ก็บอกไว้ดีมากนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลับไปแก้ไขอดีตนะคะ ไปย้อนอดีตนะคะ เพื่อไปแก้ปมว่าเอ้ยในอดีตเนี่ยมีคนคนนี้พูดไม่ดีกับเราแล้วต้องแก้มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราย้อนไปอดีตเนี่ยมันยิ่งจะทำให้เราจมปักนะคะ ถ้าเราไปรู้อดีตว่ามันมีโน่นนี่นั่นเนี่ยนะคะ จะทำให้เรารู้สึกดาวยิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ส่งผลถึงปัจจุบันมากนะคะ แต่จริงๆแล้วอับราฮัมฮิกบอกว่าอดีตไม่มีผลอะไรกับเราเลยนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ให้ power กับมัน เราไม่ได้ให้พลังงานกับมันในขณะนี้นะคะ เพราะว่าเวลาของเราเนี่ยมีแต่ปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ถ้าวันนี้เราเลือกนะคะที่จะโฟกัสในสิ่งที่ ที่ดีอะนะคะ ที่มันมีประโยชน์กับเรานะคะ ที่มันดีนะคะ เราไปขุดหาในข้อดีของเราว่าเฮ้ยเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามีครอบครัวที่ดี เรามีคนที่รักเรา เรามีอะไรต่างๆที่มันเป็นข้อดีที่เราเห็นว่ามันดีอะนะคะ แล้วเรายิ่งโฟกัส เรายิ่งให้พลังงาน สิ่งนั้นแหละมันจะสามารถสร้างนะคะประสบการณ์ใหม่นะคะ สร้างสิ่งที่มันมีพลังให้เรา สร้าง power ให้เรานะคะ ยิ่งกว่าการที่เราไปคิดถึงอดีตไปแก้ปมในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาว่าเฮ้ยเป็นทุกข์เพราะอดีตต้องกลับไปแก้ปมหรือเปล่านะคะ อับราฮัมฮิกผู้นำจิตวิญญาณบอกว่าอดีตไม่มีผลอะไรกับเราเลย ถ้าวันนี้เราโฟกัสที่ปัจจุบัน เพราะเวลาของเราคือปัจจุบันเท่านั้น และมันปัจจุบันมีพลังงานมากที่สุดนะคะ ก็โฟกัสในสิ่งที่ดีที่ดีที่เราต้องการนะคะ แล้วสิ่งนั้นจะขยายเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจกันทุกคน